เรามาดูกันที่ภาคเอกชนจังหวัดระนองนะคะ ส่งสัญญาณเตือนภาครัฐหลังจากที่นักธุรกิจชาวพม่าค่ะ เตรียมที่จะตัดวงจรนะคะ การค้าเดิม โดยที่เปิดตัวแทนธุรกิจของตัวเองค่ะ เพื่อส่งสินค้าจากไทยข้ามไปที่พม่าเองนะคะ ซึ่งประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดระนองเนี่ยกฤษณะเอี่ยมวงศ์นทีบอกว่า ปัจจุบันการค้าขายตามแนวชายแดนไทยพม่าค่ะ ได้พัฒนาไปจากเดิมค่ะ เปลี่ยนแปลงไป ก็คือจากอดีตที่ผู้ค้าพม่าจะเข้ามาซื้อสินค้าจากผู้ค้าไทย แล้วก็นำกลับไปขายต่อที่ประเทศพม่า โดยลักษณะการเข้ามาจะเป็นการเข้ามาซื้อโดยตรงจากผู้ค้าไทยนะคะ ที่เป็นคนกลาง แต่ในระยะหลังค่ะ พบว่ารูปแบบการค้าได้เปลี่ยนแปลงค่ะ จะเห็นว่าขณะนี้นักธุรกิจพม่าเข้ามาตั้งบริษัทด้วยค่ะ คือเป็นคล้ายๆบริษัทสาขานะคะ ในจังหวัดระนอง เพื่อทำหน้าที่เป็นผู้ค้าโดยตรงแล้ว คือไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนไทยที่เป็นคนไทย พ่อค้าไทยที่เป็นคนกลางแล้วนะคะ ซึ่งหากมองดูตัวเลขการค้าชายแดนไทยพม่า ตัวเลขอาจจะไม่เปลี่ยนแปลง แต่หากดูในรายละเอียดค่ะจะน่าเป็นห่วง ก็คือมีความเป็นไปได้สูงนะคะ ที่การส่งออกของไทยจะถูกทำลายระบบค่ะ เพราะการเข้ามาครอบงำการค้าของพม่า กลายเป็นพม่านำเข้าสินค้าจากฝั่งไทย ผ่านผู้ค้าพม่าด้วยกันเองนะคะ เป็นการตัดวงจรของภาคการค้าจาก 2 ฝ่ายคือไทยพม่ากับกลายเป็นพม่ากับพม่านะคะ ซึ่งหากปล่อยไว้ไม่เกิน 10 ปีค่ะคุณผู้ชมทุกอย่างจะถูกครอบงำโดยชาวพม่าทั้งหมด จึงอยากให้หน่วยงานรัฐนะคะ เข้ามาดูแลปัญหาในลักษณะนี้ด้วย เชื่อว่าต่อไปนะคะ เมื่อเปิดการค้าอย่างเสรีปัญหาอาจจะยิ่งรุนแรงขึ้นไปอีกค่ะ